ผมลังไปผมลังไป
ล้มหนึ่ง
สวย อย่าลืมไลค์ตำแหน่งนะพี่ผมกำลังไป
ละ
ได้ใช่
สรุปลงไหนเนี่ย เอิร์ธลงกันกล้าเหรอ
ใช่พี่
จัดการ
พี่ลงไหนอ่ะ
ตัวนี้มัน
พี่ก็ลงกับเอิร์ธไง
เนี่ยเขาเรียกว่าตัว
ถ้ามีคนพี่ก็เลี้ยวมาแค่นั้นเอง
ข้องใจก็เลี้ยวมา จะหนีแฟนมาก็ตามใจ
บวกไปเลยก็ได้ มี buggy จอดอยู่คันนะ mark 2อะ
กูเข้ามาในบ้านบ้านเงียบกริบ
เอ้ยตรงนี้สิวะ
โถหน้าต่างปีนไม่ได้
เอ๊ะเหมือนมีเสียงรถนะเนี่ย
ใช่
เสียงรถ
ชาร์จผม2ตัว
เหมือนมาทางผมด้วยเนี่ย
เออ
มา
ไหวป่ะพี่
ทางผมแล้ว มาทางผมแล้วเนี่ยอยู่ตรงผม มีดับเครื่องเข้า
ไหวไหม
ไม่น่าจะ ต้องชนนะงานนี้
โอ้โหน็อกว่ะ
วันนี้มี SKS
มันมีเกราะมีบวกผมไม่มี เหงาไปจีเพื่อนมึงอ่ะ
พี่ก็เหงาพี่
อยู่ไหนวะ
มีกี่ตัวพี่นะพี่เต้ย
2ตัวครับตายไป1
มันเรียกพวกมารวมแล้ว
อ๋อไม่มีครบเลยเว้ย
อย่าอยู่กลางทุ่ง อยู่ที่โล่ง
ไม่มีก็มา
นู่นอยู่ตรงนั้น
พี่ปามา mark หนึ่งก่อนได้ไหมเอ้ยพี่เบนซ์ mark หนึ่งลม mark
ไม่ได้แล้วพี่โดนประชิดแล้วพี่โดนชิดแล้ว
ผมลังไปผมลังไป
ล้มหนึ่ง
สวย อย่าลืมไลค์ตำแหน่งนะพี่ผมกำลังไป
ล้มสอง
เฮ้ยของจริงว่ะ นี่แอบไปฝึกมาปะเนี่ย
ไม่แน่ใจ
มีตัวอยู่ที่บ้านหมู่บ้านผมนะน่าจะมาเสริมอะ
ตายโอเค ได้แล้วได้เรื่อง
ผมฉีกขวานะ
ยังไม่มา
ตรงนี้ยังไม่มาตอนนี้ตายแล้วเอิร์ธ
โอเคผมฉีกขวานะมันจะมีอีกตัวใช่ไหม
มีตัวที่ยิงพี่
ถึงอยู่แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนรถใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยซ้าย
แป๊บนึงนะ
น่าจะเป็นทิศทางที่เราจะไปอ่ะ ย้ายดีกว่า
ใช่ mark บ้าน mark เลยพี่
เราไป
นี่ไงมีรถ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 เห็นปะ
เอาเหรอจะเอาเหรอ นู่นนะวิ่งอยู่อ่ะ มันวิ่งอยู่อ่ะเฮ้ยมีอีกคัน
เอาดิพี่
ยิงไงกันในหนัง เอาเปล่า
เฮ้ยมันโดนไปสองนัดแล้วอ่ะโดนสองนัดแล้วเมื่อกี้
เออ เอาเหรอเออจะลงเหรอ
มาปะมาไหม
ไม่มาเฮ้ย ตรงนั้นมี
ขึ้นรถพี่ขึ้นรถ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 รถขึ้นรถ ขึ้นรถพี่ขึ้นรถขึ้นรถ
ไป จะเข้าเหรอ
ตัดแล้วนะตัดวงละ
เออตัดเลยมันยิงกันอยู่ตรงนั้น
เพราะแมนชั่นยังไงก็มีพี่
พอมันตัดมันยิงกันอยู่ตรงนั้นเราไปได้ ตัดไปฝั่งนู้นเลยก็ได้ไปตรงนู้น
งั้นก็ ไปจัดไอ้คนที่มันวิ่งก่อน
ไม่งั้นเรา
เพราะว่าถ้าเราอยู่ข้างล่างพี่เราจะโดนไอ้พวกข้างบนเล่น นี่ไง
ไปมีรถมาแล้ว
มีรถซ้ายมือ
มาแล้วมาแล้ว
มันมีบนเขาอ่ะนั้นอีกนะ นู่นนะมีรถจอดอยู่คว่ำอยู่
รถคว่ำ รถคว่ำ
เอาเลยป่ะเคาะเลยป่ะเนี่ย4 ตัวนะตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยไอเสื้อขาวที่พี่ยิงเปล่าใส่เสื้อขาวที่พี่ยิงเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเคาะต้องเคาะเลยตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนะ ออกอ่ะออกขวาก่อนออกขวาก่อนพี่
เขาสี่นะเขาสี่นะ
ใช่ใช่
เออ
คือมันมีตำแหน่งของมันอยู่
นี่มาแล้วมาแล้วเอิร์ธมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าพุ่มไปเลยเข้าพุ่มไปเลยเข้าพุ่มไปเข้าพุ่ม เข้าพุ่มไป
มี2 คัน
ดับแสดงว่าไปจอดบ้านหน้า
จอดใต้ต้นไม้เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ปะ
เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่พี่ mark อะวิ่ง
อ่าผมยังไม่อยากไปเพราะว่าเดี๋ยวมันมีไอ้ mark ไอ้ข้างซ้ายเราเนี่ย
เอองั้นเราต้องนิ่งไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้รอบด้าน
เนี่ยตรงเนี้ยมีตัวหนึ่งเนี่ย มันไปแล้วมันเช็คเฉยๆมันไปแล้ว เดี๋ยวพี่คานซุ่มแล้วกัน
ไปผมเปิดจุดละ
มาร์คสองตัวหนึ่งนะมีรถจอดอยู่
นั่นน่ะดิ
นอนหลังหินเงี้ย
เออพี่ตำแหน่งโคตรดีเลย เออหือน่ะ
โอ้โหวงดีกลับ
ไอ้เฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามี
บ้านใช่ไหม
น่าจะเป็นบ้านมี buggy จอดอยู่คันนึง ไม่เห็นว่าอยู่ไหนวะ
วิ่งฉีกเลยพี่
วิ่งอ้อมหลังบ้านเหรอ
ใช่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  นาทีนี้เราต้องวิ่งพี่
เรามีเครื่องร่อนอะเครื่องร่อนอยู่ตรงนั้น
ต้องเติมน้ำมันนะ
เติมมาแล้วเราก็ร่อน
มันร่อนมาดิของมันเปล่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลอนดับ
พี่วิ่ง
เมื่อกี้วิ่งกลางบ้านตัวหนึ่งวิ่งกลางบ้านตัวหนึ่ง
ได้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 โอเค
โอ้ยโอ้ยพี่โดนว่ะ พี่โดนว่ะ โอ้ยโดนจากไหนไม่รู้ว่ะ
อือหือ
เรา
สวย
พอเราได้ปุ๊บวิ่งไปที่หาดตรงนู้นเลยวะ
ใช่พี่
airdrop เปิดด้วย
โอ้ airdrop
เดี๋ยวนะจะบีบแล้วพี่ระวังหัวพี่โผล่นะ เดี๋ยวผมยิงค้ำไม่ให้
พี่วิ่งไปก่อนนะ
อ่ะนะ ไปพี่ไปไปไป โอ้ยน่า ไปเลยพี่ไปเลย
เฮียวงก็จะตาย
วงแตะตายนะ
ตายตาย
วงตายตายอย่างนี้ก็ตาย เสียดายเลยอุตส่าห์หล่อมากเมื่อกี้